พี่ลิเวอร์พูลอ่ะตอนหนึ่งหนึ่งก็ร้อนรนนะ พอได้ยินเสียงอ่ะ ได้ยินเสียงอ่ะ ได้ยินเสียงกองเชียร์แบบว่าเฮที่แบบ เฮ้ยวิลล่ามัน
ก็นี่ไงก็ถึงบอกแล้วไงว่า
มัน
ลิเวอร์พูลมันลนเหมือนกันนะ
จริงๆจริงๆจริงๆลิเวอร์พูลเอง มันแค่จะบอกสคริปต์ตรงนั้นมันไม่เกิด
<laughs> ไม่ผมจะบอกว่า
มันไม่เกิดเวลาที่เหมาะสม
ผมอ่ะก็ดูเปิดสองจอดูเหมือนกันจอจอสองจอแล้วพัดจับ
อืม ครับ
ทำงานคู่แมนแมนซิตี้อยู่ แล้วก็ดูลิเวอร์พูลไปด้วย
อืม อืม
พี่เชื่อไหมว่าเก้าสิบนาทีผมยังคุยกับน้องเลยว่า ไม่มีสักนาทีหนึ่งที่ลิเวอร์พูลมันถือถ้วยอยู่อะนึกออกป่ะ
อืม
คืออย่างอย่างที่พี่เตี้ยบอกแหละถ้ามันยิงนำเมื่อไหร่ปุ๊บ
ใช่ใช่ใช่
ผมว่ามันโมเมนตัมมันเปลี่ยนนะ เพราะว่าแฟนบอลมันมีโทรศัพท์อยู่ในมือมีมือถืออยู่ในมืออยู่แล้วอะแล้วก็มันพร้อมที่จะเฮกันตลอดไง คือตั้งแต่นาทีแรกจนถึงนาทีสุดท้ายเลยทั้งสองสนามเลยซิตี้แม่งถือถ้วยตลอด
อืม
ยังไม่หลุดมือเลย
ใช่
อืม
คือ moment moment มันเกิดขึ้นคืออ้าวผมยอมรับนะ ผมยอมรับว่าผมหมั่นไส้ซิตี้ตั้งแต่แมตช์ที่เขาเสมอกับเวสต์แฮมแล้ว อันนี้
<laughs>
อันนี้แฟนซิตี้จะด่าผมก็ไม่ว่าอะไรนะ คือ
อ่ะ
ผมบอกแล้วว่าแมตช์วันนั้นเนี่ย ผม cheer up ว่าถ้าวิธีการฟุตบอลจริงๆอ่ะมันควรจะต้องเปลี่ยนตัวเพื่อจะต้องให้เกมมันมันมีความ
อ่ามันเรื่องของแท็กติกมากกว่าที่มันไส้มันไม่ได้หมั่นไส้เรื่องอื่น
มีความสดชื่นมากขึ้น เป๊ปทะลึ่งไม่เปลี่ยนเลย
อืม
เพื่อเพื่อเพื่ออะไรก่อน
อืม อืม
วันนั้นคุณมีโอกาสน็อกหรือว่ามันต้องการเขียนสคริปต์ให้ดราม่าขนาดนี้ มันจงใจเหรอ
<laughs>
ถูกไหม อย่างที่ท็อปบอกอ่ะก็คือไอ้ห่ามึงมึงไม่มีแบบถ้วยในมือมึงสักวินาทีเดียวอ่ะ
ใช่
มันเลยทำให้รู้สึกว่า ไอ้ห่าเอ้ยมันมันมันขาดนิดเดียว ขาดนิดเดียว
มันจงใจให้มันจงใจให้เหมือนตอนที่กุนอาเกโรยิงไงพี่ท็อปจำได้ไหม
ก็มันมันไม่ขนาดน
เข้าใจมันไม่ได้ตรงั้ใจหรอก
น
เออ ไม่ได้ขนาดนั้นเพียงแต่ว่า
<laughs>
อันเนี้ยอย่าพูด อย่าพูดเหมือน เอ่อด้อยวาสนาดิต้น
เออ
มีอยู่แล้วมาขนาดนี้
แต่จริงๆ moment แบบเนี้ย
ก็แล้ว
moment แบบเนี้ย ผมบอกถ้ามันเกิดนะ มันจะมีแก๊กหนึ่งที่เอาละไอ้จิตแข็งเนี่ยมันอาจจะไม่ มันอาจจะเอาไม่อยู่นะ
ผมอะ happy อยู่แล้วพี่ทีมทีมลงทุนแค่เห็บแมว
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่อย่าพูด
มันไม่ใช
อย่าพูด อย่าพูด
่
อย่าพูดอย่าพูดใช่ไหมท็อปใช่ไหม
<laughs> เอาณเวลานั้นดิเอาเอาณเวลานั้นดิเอาณเวลานั้นที่เขาสู้กันดิเออ
อ่า เอาถามถามว่าจริงๆอ่ะตอนนั้นอ่ะศูนย์สองผมถามแฟนลิเวอร์พูลทั่วประเทศว่าคุณคิดงกไหมอ่ะ
เออ
อ่ะ
ผมไม่ไม่คิดนะพี่ผมพูดเลยสาบานเลยอ่ะนี่ไง
ตอบ ตอบ
ไม่ใช่
ไม่คิดคิดว่าจะได้ด้วยอ่ะ
คือ คือต้นความที่มันศูนย์สองนะ แล้วพี่ก็ดูอีกจอดูจอที่ลิเวอร์พูลนะ
เออ
แม่งยิงเฉี่ยวปุ้งเฉี่ยวไปเฉี่ยวมาเฉี่ยวไปเฉี่ยวมาจนกระทั่ง
เฉียวไปเฉียวมา
ผมไม่
ซิตี้
เลย
ซิตี้แม่งหนึ่งสองมาแล้วอ้าวยังเฉี่ยวอยู่สองสองก็ยังเฉี่ยวอยู่ พอสามสองปุ๊บลิเวอร์พูลแม่งยิงบ้าบอ
เออ เออ
พี่
คือไม่ใช่ไง
เดี๋ยวผมจะให้ดูข้อความที่ผมคุยกับคนที่แบบส่งเข้ามาเฮ้ยพี่ได้แชมป์แน่นอนพี่มาแล้วโน่นนี่นั่นผมตอบกลับไปว่าเฮ้ย
โอ้โห อันนั้นก็ไม่ได้อะไรไม่ได้ว่าอะไร
ไม่ใช่อันผมบอกไงผมบอกผมตอบกลับไปว่าเฮ้ยบอลยังไม่จบโอ้โหห้านาทีแม่งได้มัน
ไม่คือจะบอกว่ามัน
ที่
มันมีโอกาสเปลี่ยนถ้าลิเวอร์พูลนำไง
อ่ะใช่ไง
นำปั๊บเนี่ย
ดู
มันจะสั่นเลยที่อิทิฮัดมันสั่นแน่
ได้
ใช่
ดูทรงแล้วเขาเขาปิดตัวก็ไม่ไม่
ๆอืม
work เอาตรงๆอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ work
มันมีแค่นั้น
อืม
มันมีแค่นั้นต้น
ยี่ มันมันต้องเอาดีแอสต่างมันต้องเอาสดๆลงไปก่อนต้องเอาพวกนี้
มาอ้าวอ้าว ไม่ใช่หรอก อย่าอย่าอย่าพูด อย่าพูด อย่าไถ อย่าไถเพราะอะไรป่ะ
เอ๊ะ
เขาก็จัดชุดที่ดีที่สุด และสมบูรณ์ที่สุด เขาก็กะน็อกตั้งแต่แรกพ่อ
อืม
แต่มันไม่ตอบ
แต่คุณอย่าลืมนะ อ้าว
อืม
บางครั้งฟุตบอลมันไม่ใช่บอลกระดาษครับ วันนั้นคืออะไรมา คุณโชคดีนะ ที่เปโดเนไอเปโดเนโต้ออกอ่ะ
เจ็บนะอืม
ไม่งั้นนะทะลุตูดทุกลูก
ก็อยากให้อยู่เหมือนกัน อยากให้อยู่เหมือนกันจะได้จะได้แบบไม่จะได้แพ้ไง
ไม่อ้าวเนี่ยเนี่ยนิสัยเป็นอย่างเงี้ย ท็อปนิสัยหรือสันดานวะ
<laughs> สันดานพี่
ติดมาติดมาจากใคร
ไม่ได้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 เราต้องบางทีต้องต้องอ่านเป็นฟุตบอลว่า จริงๆแล้ววันนั้นนะถ้าไอเปโดเนโต้ไม่ออกนะ มันทะลุทุกลูกเพราะว่า
อืม
ดูดิ มันเล่นบอลยังไงบ้าง หนึ่งสองสามนู่นข้างบน เพราะอะไรมันรู้อยู่แล้วว่าลิเวอร์พูลเนี่ยดันสูงอยู่แล้ว
อืม อืม
ตามถูกปกติไง
ไปแต่มันไม่
ก็ใช่ไงเพราะต้องการฟุตบอลต้องการเอาชนะก่อนอันดับแรกคือสามแต้มเนี่ย มันต้องสามแต้มก่อนเพราะอะไรวะเพราะว่าลิเวอร์พูลประเมินซิตี้ก็สามแต้มเหมือนกัน
ใช่
คุณต้องเอางี้ถ้าเป็นถ้าเป็น พนันก็คือเก้าเกหรืออะไรมึงต้องเกให้เต็มหมด
อืม
เกหมดส่วนเขาจะเกกลับมันหรือเปล่าไม่รู้ ถูกไหมอันนี้ชัดไหม
อืม
ในในการซิตี้เอง ก็พยายามนะว่า ก็เล่นไปเรื่อยๆแต่ความเล่นไปเรื่อยๆมันกลายเป็นเฉื่อยไง แต่ถามว่าวันนั้นโอ้โหผมบอกว่า ถ้ามันไม่เปลี่ยนตัวนะจบ สำหรับสำหรับซิตี้
เออแล้วทำไมเปลี่ยนพี่แล้วทำไมถึงเปลี่ยนล่ะครับนี่ทำไมถึงเปลี่ยน
มันต้องเปลี่ยนครับพ่อเกมมันเฉื่อยหมดแล้วครับ
คือมันต้องคิดแล้วแหละมัน
ไม่เปลี่ยนไม่แทมไง
ต้องเห็นตั้งแต่เอาเฟรนนิโยลงแล้วแหละว่ารู้ว่าเกมรู้ว่าเกมสุดท้ายอ่ะมึงให้ลงที่หลังก็ได้ไหม
ใช่ เอางี้ ผมบอก ใช่ผมบอกว่าผมบอกว่าอย่างนี้ก่อนตอนแรกมันมันคิด safe ก่อนผมเชื่อนะพ็อปนี้ฟังผมนะ
เออ อ่า
มันคิด safe โดยที่ว่าเอาเฟรนิโยมาเอาจอห์นสโตนมาอ่ะ
อ่า
เดี๋ยวขึ้น ไอไอ ใครล่ะ อ่าจอห์นสโตนขึ้นก็เดี๋ยวเอาไอ ฝั่งซ้าย
อืม
ฝั่งซ้ายอ่าใครนะ
กาซาโล
กันโซโล
กาซาโล
ขึ้น อยู่ข้างล่างก่อนแต่บังเอิญนะเอาเน้นขึ้นทางกันโซโล
อืม อืม
แล้วไม่ work แล้วกันโซโลเนี่ยบอลตีด
อืม อืม
ครึ่งแรกเนี่ยผิดพลาดเยอะมาก
อืม
ส่งเสียด่าเพื่อน
เพื่อนไม่รู้เรื่องเลยมันจ่ายแล้วเขามันไม่รู้แต่เพื่อนแม่งไม่ไปด้วย
โอ้โหถ้าเป็นถ้าเป็นถ้าเป็นลูกทีมผมเนี่ยผมจะตบกระบาลแม่ง แต่ตอนหลังพอเขารู้แล้วว่า จุดบอดนั่นคืออะไรเกมโต้กลับที่มันจะต้องโดนแน่ๆมันเอาฟานิโยออกเอาซินิโก้มาเอากาเซโลออกมาทางขวาจบไหม
อืม อืม
เริ่มนิ่งขึ้น
ใช่นิ่งเลย
เริ่มนิ่งขึ้นอ่านิ่งขึ้นอันนี้เริ่มไม่มีปัญหาเรื่องโต้กลับแล้วนี่นิ่งแล้วย้ำฝั่งเดียวคราวนี้ทำยังไงล่ะ ก็บอกแล้วไงผมบอกกลางรายการเลยนะว่า ถ้าซิตี้ไม่เปลี่ยนตัวนะ ผมจะคารวะเป๊ป กวาร์ดิโอล่าเลยว่ามึงเก่งมาก แต่สุดท้ายมันก็เปลี่ยนทั้ง
เปลี่ยนครบเลย
กุนกันลงมาลาฮีมมาซึ่ง
ครบเลย
มันสองคนนี้มันคืออะไรว่ามิติของเกมรุกมันชัด
อ่า
อ่า อย่างถามว่าอย่าง อย่างไอ้ใครล่ะ เอ่อไอ้เมโลซิวา ก็ ครองบอลได้แต่ก็ไม่ได้ชัด ในขณะที่กันเอ่อ ทางซ้ายไอ้ใครนะ
โฟเดนโฟเดน
ไม่โฟเดนยังอยู่อ่า
อ่า มาเลส
บีกซ้ายมาเลส มาเลสก็คือ คัดในทำอะไรไม่ได้
อืม
เพราะเอิญมันเปลี่ยนตัวถูกด้วยส่วนหนึ่ง ยิ่งเอาลาฮีมาแทนมาเลสเนี่ยก็คือชัดแล้ว มันมีมิติในการเคลื่อนที่แนวลึกชัดเจน
อืมอืม
แล้วก็ประตูมันเกิดขึ้นคือจากจาก จากลาฮีมด้วยส่วนหนึ่ง อันนี้ก็ต้องบอกว่าการเปลี่ยน
ลาฮิมกับ
ก็ต้องบอกว่าเป็นเป็นเป็นการเปลี่ยนตัวที่ที่ลงตัวพอดี
อืม
ก็ต้องบอกว่าทุกอย่างมัน มันมันเหมือน ผมไม่อยากจะพูดว่าโชคชะตามันทำนะ แต่ว่าเราบอกว่า มันเป็นส่วนผสมของความลงตัวในการที่จะ เป๊ปไม่ฝืน
ใช่
เป๊ปเป๊ปไม่ได้แอค เอาปรัชญาตัวเองว่าจะมึงจะต้องเล่นเก้าสิบนาทีเกมเดียว
ผม
อ่าถูกไหมถ้าเกมเนี้ยมึงลองยึดถือเหมือนเกม
อ่า
เกมพาเลซไอ้เกมเวสต์แฮมดิ
คือผมผมว่าส่วนตัวผมนึกเลยว่าถ้าไอ้เป๊ปมันไม่เปลี่ยนตัวแล้วซิตี้แม่งไม่ได้แชมป์นะ คือว่าความความเชื่อมั่นในตัวผมกับมันเนี่ยลดลงไปเลยนะผมแม่ง โอ้กูไม่เชื่อมึงอีกแล้วประมาณเนี้ยอย่างนั้นเลยนะ
คือ คือ คือผมผมผมรู้ว่าเป๊ปเป็นคนเก่ง
อืม
เป๊ปเป็นคนที่ที่ปล่อยอิสระ ให้ผู้เล่นได้คิด เองหมด
อ่าอ่า
แม้กระทั่งกันซาโลเนี่ย ผมบอกเลยว่าเขาเขาให้อิสระนะว่าในการที่จะต้องมีทำอะไรก็ได้ ขอให้ทุกคนเข้าใจแล้วทุกคนต้องเข้าใจในการที่เพื่อนคิดแล้ว ไม่ลงล็อกไม่เป็นไร
อืม
คือคือมันไม่ได้บอกว่าการปล่อยให้ให้ นักเตะแต่ละคนมีมี มีไอเดีย
อิสระ อืม
แต่ละคนอิสระเนี่ยมันไม่ใช่สิ่งที่ผิดนะ
ครับ
แต่บางครั้งมันมันเยอะจนกระทั่งแบบ เยอะจนแบบเราเราเราคิดว่าเออมันมันแปลกเปล่าวะ จนกระทั่งพอมันเริ่มเป็นเป็นกระชับเรื่องของวิธีการว่า อย่าเสียบอลง่าย ผมเชื่อว่าเอออันเนี้ยครึ่งหลังเนี่ยเห็นชัดว่าซิตี้ไม่ไม่มีเขาเรียกไม่ไม่สุรุ่ยสุร่ายเรื่องบอล การจ่ายบอลแต่ละครั้งมีความหมายหมด ครึ่งแรกดูสิ จ่ายไปพยายามนู่นนี่นั่นมันไม่ได้ แต่ก็ ก็จะบอกว่ามัน ก็ต้องชมลิเวอร์พูลแหละว่าเขาทำหน้าที่เป็นรองแชมป์ที่ดีที่สุดใน ในโลกใบนี้นะ ต้นว่าไง
อ๋อสบายพี่เขาเขาดีกว่าก็เป็นแชมป์ไปเรื่องปกติ
อืม
อ้าว
อืม
ไม่รู้ไม่รู้
เอา
อืม
มันพูดอะไรไม่ได้หรอกจริงๆรอบต้นพูดอะไรไม่ได้
ดีกว่า ไม่ใช่เขาเขาอ่ะเขาดีกว่าเขาก็เป็นแชมป์ ไม่ได้ มันเปลี่ยนอะไร
อาจจะเอาเป็นว่าสนุกตอนสุดท้ายก็อีกปีอีกปีนึงสนุกแล้วกัน ตัดตัดบทตัดบทเป็น
ก็มันเป็น เป็นผลที่คาดไว้แล้วไม่ได้ ไม่ได้
ก็ก็จริงๆจริงๆจริงๆผมเชื่อว่าเป็นเป็น เป็น สำหรับผมนะผมเชื่อว่าเป็นเป็น เป็นพรีเมียร์ลีกยกที่สองในปีหน้าสำหรับผมนะพอยกแรกเนี่ยผมเชื่อว่า
อืม
เป็นเป็นการท้าทายโดยชัดเจนว่า ซิตี้ เขาก็เอา ลิเวอร์พูลมาแล้วแชมป์เก่าพลาด ดูที่ว่าลิเวอร์พูลกับซิตี้ ใครเสริมทีมได้ได้ลงตัวที่สุด จริงๆจริงๆผมผมก็เลยบอกว่า
ตอบตั้งแต่ตอนนี้เลยเลย
ไอ้อย่าง อย่างลิเวอร์พูลได้แชมป์เนี่ยมันเป็นจังหวะพอดี ในขณะเดียวกัน ซิตี้ กลับมาเป็นแชมป์แล้ว สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือ การเตรียมตัวสำหรับป้องกันแชมป์ปีหน้า อ่าแน่นอน มีฮาแลนด์มา
หาด้านละอืม
อ่าฮาแลนด์มาแล้วในขณะเดียวกัน
ผมว่ามิดฟิลด์ไม่
ลิเวอร์พูลจะเสริมใคร ฮะ
ไม่ไม่น่ามีนะ ดูทรงแล้ว
เสริมกลางรู้สึกว่าเด็กฟูแล่มเนี่ยที่ประกาศแล้ว
เอา ตายแล้ว
คาวาโยคาวาโย
อ่ามีมีประกาศแล้วมีเด็กคนรับคน
ได้พี่ท็อปมันไม่ให้เป็นตัว
อืม
อันนี้ถึงบอกแล้วไงว่าทิศทางการเสริมทีมนะทั้งสองทีมก็แตกต่างกันนะ เอออันนี้ต้องน่าชื่นชมนะเพราะอะไรป่ะ
เอาแตกต่างอยู่แล้ว เท่ากัน
แตกต่างเพราะว่าอะไรป่ะหนึ่ง ฮาแลนด์มาด้วยปอนด์ใหญ่มาก ลิเวอร์พูลยังคงต่อแตกกับปอนด์เล็กๆไปเรื่อยๆ อันเนี้ย ผมถึงบอกแล้วว่ามันเป็นทฤษฎีที่ น่าน่าน่าจะติดตามดูตรงนี้ว่า ทฤษฎีปลาเล็กปลาใหญ่